กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมเนี่ยนะครับผม Epic Astro Story ครับผมอ่าหรือว่าเรื่องราวยอดนักสำรวจดวงดาวนะครับผมอืมเป็นเกมที่ไว้ว่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับผมนะสำรวจดวงดาว สร้างมุงสร้างบ้านสร้างฐานอะไรก็ว่าไป แนวนี้ชอบเลยครับผมนะ กับค่ายนี้เลยฮะเออโคโรซอฟของดีครับผมไปเริ่มเลยดีกว่านะครับผมนะบันทึก save ยังไม่มีชื่อดาวคูปี้คูปี้แล้วกันนะคูปี้สวัสดีเดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะครับผมเสียงเกมค่อนข้างดังต้องปรับสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอาละมามาเล่นกัน หน้าต่างสนทนา สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งจักรวาล ฉันชื่อน้ำหนึ่งจักรวาลนะคะ เป็นเลขาที่คอย support หัวหน้าหน่วย จากนี้ไปขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ที่นี่คือดาวเคราะห์ที่เพิ่งถูกค้นพบ มาเริ่มการบุกเบิกไปพร้อมกับพวกเรากันเถอะนะ และก็ชาวเมืองในอนาคต รายละเอียดวิธีการเล่นสามารถตรวจสอบจากเมนูได้ตลอดเลยนะจ๊ะ มีชาวเมืองได้ย้ายเข้ามาสองคนแล้ว ก่อนอื่นเรามาสร้างบ้านให้พวกเขากันก่อนดีกว่านะ ว้าว ไม่มีบ้านเลย กดคลิกขวาก่อสร้าง สามารถก่อสร้างสถานที่ต่างๆได้ที่นี่ ก่อนอื่นมาเริ่มสร้างบ้านกันเลย อืม สิ่งแวดล้อม ทำงาน นักท่องเที่ยว เอ๊ะ ไม่มีอะไร อันนี้บ้านป่ะเนี่ย เอาบ้านจริงด้วยฮะ โอเค บ้าน เลื่อนการเลื่อนตำแหน่งที่จะสร้าง สามารถแตะสิ่งปลูกสร้างค้างไว้ ระหว่างที่เลื่อนเพื่อปรับตำแหน่งโดยละเอียด ตืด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 สร้างไว้ตรงไหนดี ตรงนั้นเป็นทางเดิน ถ้าบ้านเราก็นี่สร้างใกล้ๆกันไปเลย บ้านว่าง เรียบร้อย กำลังสร้างรอแป๊บหนึ่งชาวบ้าน อ่า ได้บ้านละ อืม สินค้าส่งออก อุปกรณ์ส่งพร้อมแล้ว วัตถุดิบอาหารได้ถูกส่งออก จึงมีรายได้เข้า หกสิบ จี้ หากตั้งอุปกรณ์ส่งออกให้ติดกับไร่ สินค้าที่ถูกผลิตจากไร่จะถูกส่งออกโดยอัตโนมัติ อืม อย่างนี้นี่เอง ต้องเข้ากับไร่ จะได้ส่งออโต้ให้ได้ เจ๋ง ข่าวสารอวกาศได้ใหม่วางขายแล้ว ในปัจจุบันนี้ที่มีการพัฒนาอวกาศกำลังจะเป็นที่นิยม นั่นทำให้การมีการเริ่มบุกเบิกดาวเคราะห์ดวงใหม่ ที่มีชื่อว่าดาวคูปี้ เราจะได้เห็นว่าเราชาวเมืองนั้นได้สัญจรไปมาบนดวงดาวที่เพื่อจะไปทำงานในไร่และหากมีคำสั่งมาออกก็จะไปบุกเบิกพื้นที่ใหม่ๆบนดวงดาว โดยการสัมภาษณ์ครั้งนี้เราได้พบพบรุ่นใหม่สองคนที่เพิ่งเริ่มการบุกดวงดาวนี่ ดาวเคราะห์ที่พวกเขากำลังจะบุกเบิกนั้นจะพัฒนาไปในทิศทางใดกันนะ ทางกองบรรณาธิการของพวกเราก็จะต่อติดตามและรายงานต่อไปในภายภาคหน้า วิแย่แล้ว มีการติดต่อขอความช่วยเหลือจากถ้ำอ่ะที่อยู่ใกล้เคียงอ่ะนะ สัญญาณช่วยด้วย เอส โอ เอส นี่คือสมาชิกทีมสำรวจลูกสนและฉันถูกศัตรูโจมตีได้รับบาดเจ็บอยู่ในหลุมลึกช่วยฉันด้วย มาเรื่องหลุมลึกแล้วมุ่งหน้าไปช่วยกันดีกว่า หลุมลึก ให้หน่วยสำรวจเริ่มเดินทางหลุมมีขนาดเล็กนะเข้าไปได้เพียงคนเดียวอ่ะทีนี้ฉันไปสำรวจคนเดียวก็ได้แล้วกันนะ โอ้เจออะไรอ่ะ question mark อ่ะ หัวหน้าหน่วยมีโทรศัพท์จากคุณชาญตามราสนที่กำลังสำรวจหลุมอยู่ โอ้แม่เจ้าศัตรูกำลังรอเราอยู่นะกำลังจะเตรียมการต่อสู้เดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย เอาอะไรตีด้วยไม้กระบองอ่ะนะ <laughs> เมตามอนแตก ได้เงินสองร้อยจีรับทราบ ไม่มีใครให้รับบาดเจ็บเลยอ่ะสบายมากรอบนี้ ไปกันต่อ ขอบคุณนะที่ช่วยมานะหัวหน้าหน่วยยังติดอยู่ข้างในอ่ะรีบเข้าไปช่วยกันเถอะ ได้เพิ่มคุณคิมี่ไร้วัวแน่นเป็นชาวเมืองคนใหม่แล้วสู้ตาย นี่ อุ้ยอะไร question mark หัวหน้าหน่วยมีโทรศัพท์จากคุณชาญตำราส่วนอีกแล้วนะ ไปดูกันเถอะ เออระหว่างที่เราสำรวจอยู่นั้นมีวัตถุสะท้อนแสงจากไฟฉายเข้าไปอยู่ใกล้ๆดีกว่าโอ้แม่เจ้ามีมีดคมอยู่ด้วยอ่ะเก็บขึ้นมาดีกว่า หากให้ชาวเมืองใช้เป็นอาวุธอาจจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นก็ได้นะ เจ๋งเลยอ่ะ หัวหน้าหน่วยมีโทรศัพท์จากคุณชาญอีกแล้ว เออเจอศัตรูอีกแล้วอ่ะจะเริ่มต่อสู้เดี๋ยวเดียวแหละนะ นี่นี่เอามาต่อยนี่กระบองต่อย พวกเราเก่งอยู่แล้ว เงินสลีจอจี ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยสบายมากครับนี้ ไปต่อ กลับบ้านดีกว่า ขอบคุณนะนึกว่าจะได้จบชีวิตในถ้ำเสร็จแล้ว ฉันชื่อลูกสนเนินหินแห่ หลังจากนี้ก็จะเข้าไปอาศัยในบ้านที่ว่างอยู่แถวๆนี้แหละนะ ฝากตัวด้วย การสำรวจหลุมได้สำเร็จเรียบร้อยดูเหมือนจะไม่มีอันตรายแล้วนะถ้าจะการรื้อถอนให้ตอนนี้เลยไหม กลับมาแล้วอ่ะ <laughs> มีชาวเมืองเพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วนะรีบสร้างบ้านกันเถอะได้เลย สร้างบ้านอ่าฉันก็ต้องการสร้างบ้านฉันต้องการบ้านนะเพื่อนเอาบ้านมาฉันหน่อยสิ อ๋อรอแป๊บหนึ่งนะคะข่าวสารโอกาสเริ่มใหม่โอ้ยมีข่าวดีจะมาแจ้งทุกท่านหน่วยงานหน่วยสวยลูกแห่งดวงสำรวจลูกสนที่ได้หายตัวไปที่ดาวคูปี้เมื่อวันก่อนนั้นได้รับการช่วยเหลือออกไปจากหลุมแล้วเมื่อได้สอบถามถึงสาเหตุแล้วก็ อุบัติเหตุในครั้งนี้ทางหัวหน้าหน่วยได้ตอบว่าระหว่างที่เราทำการสำรวจหลุมผมดันเผลอเหยียบเปลือกกล้วยเอาไว้เนี่ยมันเป็นของว่างอะนะแล้วก็พลัดตกไปลงในหลุมที่ลึกกันนะครับหัวหน้าหน่วยลูกสนนั้นเป็นผู้ที่แบบอืมช่ำชองด้านการสำรวจอย่างยิ่งซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะสร้างผลงานการสำรวจอีกมากมายเสร็จแล้วบ้าน เอ้ยบ้านฉันขอบ้านสักหลังสิ มารอแป๊บนึงนะเพ่เอากดผิดหนึ่ง เอ เอ เชิญครับนี่ครับคุณซามูไร นี่บ้านของคุณเองครับ เออเสร็จเสร็จแล้วยังอ่ะเสร็จแล้ว ว้าวนี่มันเป็นบ้านที่สะดวกสบายจริงเลยว่าจะไปฐานทัพที่ฉันเคยอาศัยอยู่มาก่อนพอว่าฉันจะออกมาจากที่นั่นได้สักพักก็คงดูเหมือนจะโดนศัตรูเข้ามายึดไปซะแล้ว ค้นพบสถานที่ใหม่แล้วหากเริ่มพื้นที่จะจะสามารถให้หน่วยสำรวจออกเดินทางได้นะรีบให้สำรวจกันเถอะ ไปสำรวจกัน ข้อมูลพื้นฐานให้สำรวจเดินทาง โปรดเลือกชาวเมืองที่จะให้เข้าร่วมหน่วยด้วยสิหากชาวเมืองนั้นมีพลังสำรวจสำรองการสำรวจก็จะเร็วขึ้นท้าทายครั้งนี้สิบสองคน อันนี้ชื่อกับเลเวลสินะ สำรวจยี่สิบแปดค่าใช้จ่ายสองร้อย ลูกสนใช้ได้ส่งไปสองคนแล้วกันอันนะ ที่เหลือก็ให้ไปทำไร่ทำอย่างอื่นแทนเรียบร้อยแล้วยืนยัน สองคนใช่ ค่าใช้จ่าย สามร้อย จี เพื่อสำรวจ จะพยายามอย่างเต็มที่นะรอฟังข่าวนี้ได้เลย สุดยอดไปกันเลย ค่าบำรุงรักษาถูกหัก หัวหน้าหน่วยมีโทรศัพท์จากคุณลูกสนน่ะรับสิ โอ้แม่เจ้าศัตรูกำลังรอเราอยู่ฉันกำลังเตรียมการต่อสู้เดี๋ยวนี้แหละ เราสามารถปรับระดับการเรียงคนในการต่อสู้ได้ที่หน้าจอนี้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งของสมาชิกหน่วยได้ด้วยการแตะค้างไว้แล้วลากน้ำหนึ่งจักรวาล ถ้าเตรียมพร้อมแล้วเราก็เลือกต่อสู้ได้เลย อืมแนวหน้าแหละถูกแล้วเพราะว่ามีสองคน เริ่มต่อสู้ ใช่แล้ว ส่งคนไปได้ต้องสิบสิบสองคนเลยเพลินๆนะครับผมนี่หมัดต่อยนี่ power strike ไอ้หมาเหรอมันหมาหรือหมูปะเนี่ยหมูนี่หว่าต่อยหมูต่อยต่อยหมูต่อยหมูไหวไหวป่ะเราจะล้มนะเอ้า ไม่นะเราแตกไปหนึ่ง หมูมันแข็งแกร่งจริงเออโอ้แม่เจ้า เกือบโดนเล่นงานแล้วนะในที่สุดผมก็รวมผู้นั้นได้ เฮ้ย เจอของใหม่ อืมโทรศัพท์อีกแล้วระหว่างเดินทางมันลกล้างนั่นน่ะเข้าไปดูสิ่งก่อสร้างดูที่ถูกปล่อยร้างดูสิโอ้แม่เจ้ามีชุดรบอยู่ข้างในในตู้เสื้อผ้านั่นน่ะ ให้เช่ามือสวมใส่แล้วก็จะให้พลังงานป้องกันเพิ่มขึ้นนะ โอ้ โอ้หัวหน้าหน่วยทุกส่วนอีกแล้วโอ้แม่เจ้าศัตรูกำลังรอเราอยู่กำลังจะเต็มต่อสู้เดี๋ยวนี้ล่ะนะจ๊ะนายจ้า เริ่มต่อสู้เลยจ้า โอ้ยหมูสองตัวแล้วครับนี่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 อย่าไปกลัวก็แค่หมูฟันฟันฟันจ้าชออาชาอาชวก เอ้ยสู้มันเอ้ย อุ้ยหมูชนแรงกว่าบ้าจริง power strike โอ้ยไม่ไหว โอ้โห สุดยอด เงินห้าร้อยโอ้แม่เจ้าเกือบโดนรายงานแล้วนะ เราสามารถรับรองความปลอดภัยในพื้นที่รกร้างได้แล้วจึงทำให้สามารถขยายแผนที่ออกไปได้ อืมยึดฐานทัพที่เกิดใช้กลับขึ้นมาได้แล้วจากนี้ก็ใช้กันได้ตามสบายเลย ก่อนอื่นมีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาที่ฐานนี้เพื่อหารายได้ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆยังใช้ในงานได้อยู่นะ อืมหลังจากที่ได้รับการแจ้งลูกค้าเกี่ยวกับการเปิดให้ท่องเที่ยวอีกครั้งคิดว่าเดี๋ยวพวกเขาคงจะติดต่อกลับมา อืมฐานอะไรอะ โรงแรม หลังจากที่โรงแรมแล้ว นักท่องเที่ยวจะซื้อของฝากจากโรงแรมหรือไร่ที่อยู่ใกล้เคียงว้าวเราก็จะได้เงินสินะมีไร่ด้วย อืมเขาบอกว่าถ้าเราปลูกไร่ไว้ข้างๆขนส่งมันจะส่งให้ออโต้เลยมันจะดีมากๆแต่ถ้าไม่ก็คงเขาจะแบบเดินมาเก็บแล้วก็มาส่งเองคิดว่านะ อันนี้อะไรอะฮะค่าบำรุงรักษา ถ้ายานอวกาศนักท่องเที่ยวที่มาเยือนหลังจากโรงยานแล้วจะมุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่อยู่ใกล้เคียงว้าว ขนาดนั้นเชียว เจ๋งดีฮะ อืม โอเค ตอนนี้ก็เล่นมาสักพักแล้วงั้น ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาเล่นกันใหม่นะสำหรับเกมการสำรวจอวกาศนะครับผมบายละ see you again next time บุยบุย